สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้เราก็ไปได้ เนื้อหมูมานะครับ อันนี้เป็นเนื้อสัน ก้อนเบ้อเริ่ม นะครับ นี่เป็น ไส้อ่อนนะครับ ส่วนนี้เป็นมันแข็งนะครับ เราก็จะมาสับ เนื้อใส่มันนะครับ เพื่อที่จะทำ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ นะ ติดตามนะ ทีนี้ การทำ วันนี้ เราทำอยู่ที่บ้านทำเพื่อขายก็ได้ เดี๋ยวติดตามสูตรไป ง่ายกว่าที่คุณคิดนะครับ ติดตามครับ ครับเราก็จะมา หั่น เนื้อสันนะครับ เพื่อที่จะสับ ทำ ไส้กรอก นะครับ เราก็จะหั่นวันนี้เราจะทำประมาณ10ก็จะมีมันแข็งด้วยนะครับ มันแข็งเราก็จะใส่ไปด้วย คือไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็ เราจะทำประมาณสัก10นะครับ นี่นะครับ เราจะหั่นเราก็จะทำการสับนะครับ เดี๋ยวติดตามไปครับ นี่นะครับ พอเราหั่นเนื้อนะครับ เนื้อหมู ผสมนี่เป็นมันแข็งนะครับ เราก็จะสับนะครับ ป๋าทำให้ชมเฉยๆนะครับ ถ้าทำขายก็ใช้เครื่องบดเอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวติดตามไปครับ วุ้นเส้นนะครับ ที่เราแช่น้ำไว้นะครับ ก็ หรือเป็นวุ้น เส้นสดใช่ไหม วุ้นเส้นสดก็ได้นะครับ ก็เราจะมาตักนะครับ ตักแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ คืออัตราส่วนวุ้นเส้นครึ่งกิโล ก็จะใส่ หมูไป2.5 ขีดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะ ปรุงนะครับ แล้วติดตามครับ ครับ เราก็มาขยำใส่ เนื้อหมูที่เราสับไว้นะครับ ทีนี้เราจะปรุงนะครับ นี่เป็น กระเทียม พริกไทยดำนะครับ นี่เป็นซอสหอยนะครับ ซอสหอยนะครับ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับ โอเคเลยนะครับ แค่นี้จบนะครับ ทีนี้เราก็จะ หมักให้เข้ากันนะครับ ขยำขยำไปนะครับ อย่าให้เข้ากันนะครับ แล้วติดตามครับ จะมาทำไส้นะครับ เดี๋ยวทำก็จะเอา พวกมันผังผืดนี่นะครับ ออกไปนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างไส้ทำความสะอาดนะครับ ติดตามนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะมากรอกใส่ไส้นะครับ ทำไส้กรอกนะครับ เราใช้ ขวดน้ำนะครับ เป็นกลวยนะครับ เราจะกรอกนะครับผม ฝั่งนี้เราก็จะมัดไว้ก่อน นะครับ มัดเชือกไว้ทีนี้ก็ยัดเข้าไป นี่นะครับ ยัดเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะลงไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ครับเราจะมา มัดไส้กรอกนะครับ นี่นะครับเราวัดเอา4 นิ้วเรา นี่นะครับ4 นิ้วปุ๊บกดตรงนี้เลย นะครับ4 นิ้วก็ ชิ้นละ10 บาท นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็ มัด ยังไงก็ได้ครับให้มันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน ติดตามนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา มัดเรียบร้อยนะครับ วันนี้เชฟคิวเป็นคน จะเอาไปตากนะครับ ให้เซ็ตตัว นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา เอาเข้าเตาอบกัน อันนี้ใหญ่ๆกว่าเพื่อน อันสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ ครับ จากที่เราทำเมื่อเช้านี้นะครับ เราไปตากนะครับ ก็ได้ประมาณ นี้นะครับ ทีนี้เราจะใช้2 อันนะครับ วันนี้ก็ไม่หมดแล้วแค่นี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ หม้อ ทอดไร้น้ำมันนะครับ นี่นะครับเราตั้งแล้วนะครับ เราติดตามครับ ครับหลังจากที่รอมานานนะครับ ก็ไป ใช้หม้อทอดนะครับไร้มัน ทอดมาก็2 ชิ้นนะครับ ก็ น่าจะพอแล้ว2 ชิ้น นะครับ ทีนี้เราก็จะมาตัด นะครับ จะได้ชิมกันเลยนะครับ แล้วก็โอ้นะครับ เป็น วุ้นเส้นนะครับ เราก็จะจิ้ม เป็นน้ำจิ้มครอบจักรวาลของเรานะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ร้อน นุ่ม น้ำจิ้มเด็ดมาก ทำตามเลยนะครับ อร่อย จะร้อนไปหน่อย ร้อนเลยเอามาจากหม้อ ทอดร้อนมากเลย นะครับ เดี๋ยวอีก หนึ่งชิ้น ชิ้นนี้ไม่จิ้ม ลองดูนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลย original กลิ่นหอมพริกไทยนะครับ มีซอส มี กระเทียมนะครับ รากผักชี สุดยอดนะครับ อร่อยนะครับ ไปทำทานกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe ให้ป๋าพาชิมด้วย สวัสดีครับ